สวัสดีครับฟรอง BRIQ นะครับ วันนี้ฟรองมาที่ตึกนะครับ มาซ้อมตั้งแต่เช้ายันดึกเลยครับ มาดูกันว่าวันนี้ฟรองซ้อมอะไรกันบ้างครับ ดูกันนะ คือซีนที่เต้นเบรกแดนซ์ครับ เป็นซีนที่ฟองรู้สึกว่าใส่พลังงานแบบได้ดีมาก แล้วก็เป็นหลายโลมาก มีใต้อุโมงค์ใต้เขาเรียกว่าใต้ทางด่วน แต่ว่าพอดู MV ใช่ไหมทุกคน มันมีใส่แบบเขาเรียกว่า AI ใส่ CG เข้ามา มีลูกเล่นอะไรอย่างเงี้ยที่แบบแปลกใหม่ประทับใจมากครับ
ความจริงกับความฝันใกล้กันแค่กลั้นใจ
Birthday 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 birthday
โลกใบนี้ซ่อนอะไรอยู่
ห้ามไม่ไหวใจมันอยากรู้ มันจะปังหรือจะพังก็ต้องลองดู
ครับสามารถติดตามกิจกรรมนะครับของ BRIQ ได้ทุกช่องทางเลยครับ BRIQ Official ครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามโซเชียลของฟองด้วยนะครับ F f r o n TRD ครับ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย
His BRIQ.
เปลี่ยนแล้วมันเปิดแล้วเธอเปิดได้หรือยังทำใจดูอีกครั้งอีกครั้งมัน